สวัสดีเพื่อนๆ FC เอกนะ เย็นนี้เอกจะมารีวิวนะฮะ6ล้อ FG นะ FG 8J นะตู้แห้ง10 บานเดี๋ยวเรามาชมกัน อันนี้เป็น FG นะฮะ 8J นะ FG 8J ปี 62 นะตู้10 บาน นะยาว7เมตร70สวยๆอีกหนึ่งคัน ที่เอกนำมาเสนอนะฮะ FG 8J ปี 62 นะฮะ 62 แท้นะฮะ ตู้นะเอกก็เก็บรายละเอียดให้เปลี่ยนยางประตูให้หมดทุกบานนะฮะ ลูกค้าเอาไปใช้งานจะได้ไม่มีปัญหานะฮะ เรื่องน้ำรั่วนะฮะตัวนี้เป็น 62 แท้นะ แชสซีจะเป็น2แถวนะรู2แถวนะยางเอกให้ยางใหม่6 เส้นเลยนะฮะ สภาพตู้สวยนะฮะ7เมตร70นะรถสวยๆอีกหนึ่งคัน นะเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ลองเปิดไอ้นี่ดูเปิดประตูตู้ภายในดู นะ เดี๋ยวลองชมภายในตู้ดู นะ ตู้ก็สวยๆนะ ภายในก็สวยๆนะ อ่ะโอเค ยางใหม่6 เส้นนะ ปิดเลยปิดเลย ยางใหม่6 เส้นนะฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะ อยากได้อยู่ก็เชิญนะเชิญมาชมของจริงนะที่เอกรถดีแม่กลองนะฮะ ส่วนตู้เนี่ยเอกก็จะทำเป็นขาวก่อนนะเผื่อลูกค้าท่านใดชอบสีหน้าตู้เป็นสีเหลือง หรือสี น้ำเงิน นะเราก็ทำให้ได้นะฮะตามที่ลูกค้าต้องการ อันนี้ก็เอาเป็น standard ไปก่อนนะเป็นตู้ขาวไปก่อนนะ เผื่อลูกค้าต้องการนะอยากได้หน้าตู้สีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรเฮียก็จัดให้ได้นะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกสำหรับรถมือสองนะเฮียคัดสรรรถดี มีคุณภาพอีกหนึ่งคันมาให้ลูกค้านะแล้วก็ส่วนลูกค้าที่มาจับจองแล้วนะโอเคแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะตรวจสอบระบบช่วงล่างของเหลวให้หมดนะฮะสลักหูแหนบนะฮะ ทั้งหมดเลยทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็จระบีล้อนะ แล้วก็ผ้าคลัตช์นะเช็คคลัตช์เช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่ลูกค้าจะรับมอบไปใช้งานนะจะได้ไม่มีปัญหา สำหรับคันนี้ก็ใช้เลขไมล์ไป 350,000 โลนะคันนี้ ก็ถือว่าไม่มากจนเกินไปนะรถก็โอเครถใช้งานนะ ก็สภาพก็โอเคนะโดยรวมนะ ทุกอย่างก็ สมบูรณ์นะ ไม่มีปัญหานะ ทุกอย่างก็โอเคนะ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกสำหรับรถมือสองนะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามพูดคุยได้ที่ 0816414989 เนี่ยเฮียยินดีครับ นะไฟแนนซ์เราเครดิตดีก็จัดให้ยอดจัดให้สูงนะ ดอกเบี้ยถูกอยู่แล้วนะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้อีกคันนะสำหรับเจ้า FG8J นะ ปี 62 นะ พร้อมตู้7เมตร70นะ ตู้แห้ง7เมตร70วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม